จุดธูป ธูปเทียนเนาะพูด เอาแบบภาษาชาวบ้านนะนะ
สักการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ ตังภะคะวันตังอภิวาเท มิ โตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
มิ
ตติยัมปิสังฆังสรณัง
นิทิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวมาทิยามิ
วานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทัง
นิสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขายามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังส
วาทาเวระมณี สิกขา ปะทังสมาธิยามิ
ปะทังสมาธิยามิ
ราเมรยะมาเวระมณี สิกขา ปะทังสมาธิยามิ
สุรา
กาสา ติภาหุสหัสมภิเนมิตสาวุตันตังมจิเมขลังอุทิตโก เสนะมารังทานาทิตาทิตวังมุนินโทตันเตชะสาภ ตุเตชยนิมาราติเรกมติโยตินาโลกมาปมราชยาคังคันติสุตันตวิธินาชิตังเตนะสาภวตุเตชยมังคลานินาราธิวตังภาวาทิตามัสเนวสุตาวามุนินโตตันเตยสาตพุตารุณันตังภาวะติมาตวันตังเอเตปิสังฆธรรมโนจิตวามุนินโตตันเตชะเสติโรปังอเตตานาปันนาอตังวะราลิกังวาสุขุมังวาเหนังตุเรวาสันติเกวาตวันโยเหตวาอภิสังกิเตโต สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสัง
เชิญท่านผู้มีเกียรติจำนวนสี่ท่านนะคะ ถวายพระทรงเสด็จนะคะสู่สวรรคาลัยในวันนี้นะคะ กราบ จำนวน หกท่านนะคะ ท่านผู้ใหญ่อำนาจนะคะผู้ใหญ่อำนาจปะอา ค่ะ อ่า อ่าครบแล้วค่ะ อ่าพร้อมแล้วกราบค่ะ อนุโมทนาสาธุพร้อมกันค่ะพระองค์สู่สวรรคาลัยนะคะ
ทุกท่านก็เป็นตัวแทนของพวกเราถวายภัตตาหารเช้าแด่พระคุณเจ้าเชิญคุณพ่อ
พร้อมกันตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปันนัง สาลีนัง โอภะกังวรัง พุทธัสสะ โอเชมะกันจันโดยกันระเบียบกัน สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอน้อมถวาย วัตกะภัตตาหาร ทานทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์พระภิกษุสงฆ์จงรับ วัตกะภัตตาหาร ทานทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินี พันปีหลวง ทรง น้อมส่งเสด็จ สู่สวรรคาลัย สิ้นกาลนานเทิน สาธุ
เพราะฉะนั้นไงนะบุญกุศลออน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีพระพันปีหลวง ความดีเคยถวายท่าน เมื่อได้เอาความโกรธความโลภความหลงอ่อนท่านเลย ความดีของบุญดักเบียดส่งความดี ให้ท่านขึ้นสวรรค์ น้อมถวายท่านส่งท่านขึ้น สวรรค์ ไป เพราะความดีก็ควรที่จะอยู่ในโลก ท่านสร้างคุณงามความดีไว้กับ โลกมาก ในพุทธสั่งที่เราเนี่ย ยะถาวริวหาปุราปริปุเรติสัพพะรังเอวะเมนังอุปปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิ ปเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา ยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโย โยโค วินัสตุมา ปันตรายโย สุขี ทีฆ อภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโน
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ โตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
ก็ขอเจริญพรขอ อนุโมทนาคณะญาติโยมทุกท่านที่ได้มาร่วม ทำบุญตักบาตรแล้วก็ร่วมเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวง ขอขออนุโมทนาญาติโยมทุกคนทุกท่านตลอดถึงญาติโยมที่ดูคลิป ขอทุกท่านมีความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงานค้าขายก็เจริญรุ่งเรืองมีสุขภาพพลามัยแข็งแรงทุกคนทุกท่านขอเจริญพร